ค่ะก็สวัสดีคุณครูนักเรียนทั้งต้นทางแล้วก็ปลายทางนะคะวันนี้ ชั่วโมงนี้เราพบกันเป็นชั่วโมงสุดท้ายในภาคเรียนที่1นะคะเพราะนั้นวันนี้ก็อยากจะทบทวนนักเรียนแล้วก็ลองประเมินผลดูนะดูว่าสิ่งที่เราเรียนไปเนี่ย ได้ผลมากน้อยแค่ไหนในด้านของคะแนนในด้านของสติปัญญาแต่ว่าสิ่งที่คุณครูอยากให้เด็กๆได้รับจริงๆนะคะจากการเรียนในแต่ละชั่วโมงก็คือประสบการณ์ นะประสบการณ์สิ่งที่เรายกตัวอย่างคุณครูยกตัวอย่างและก็ความรู้ที่ได้รับได้นำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันอันนั้นคือสิ่งที่ต้องการสูงสุดนะคือนักเรียนต้องนำสิ่งที่เราเรียน ไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้นะคะบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องเด็กๆใช้อยู่แล้วแต่เพียงคิดไม่ถึงว่ามันอยู่ในตำราเรียนมันอยู่ในแบบเรียน พอเจอเหตุการณ์เกิดขึ้นอ๋ออย่างนี้นี่เองอย่างนี้นี่เองอันนั้นแหละครูต้องการตรงนั้น แล้วเราก็สามารถแก้ปัญหาได้ทีนี้ในเรื่องของการวัดประเมินผลมันเป็นสิ่งที่เราต้องทำว่าเรามีความสามารถด้านสติปัญญา มากน้อยเพียงใดนะเพราะฉะนั้น ตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราจะทำในวันนี้นะคะก็แต่คุณครูก็อยากฝากไว้ตอนนี้ในเรื่องของความช่วยเหลือ ในเรื่องของความสามัคคี นะ ประเทศของเราได้รับอะไรคะ ภัยธรรมชาติถูกไหม ภัยธรรมชาติแล้วมันเป็นอุทกภัยที่รุนแรงแล้วก็เสียหายมาก นะไม่แน่ใจว่าในปีหน้านักเรียน จะมีข้าวทานหรือเปล่า ใช่ไหมเอ่ย นะเพราะนั้นต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันให้พ้นวิกฤตตรงนี้ไปได้นักเรียนจะทำได้โดยวิธีไหน ทำได้โดยวิธีไหน เบื้องต้นเลยอันดับแรกๆเลยเราน่าจะทำได้โดยวิธีไหน ช่วยเหลือบริจาคแบ่งปันให้เพื่อนที่ประสบภัยถูกไหมเอ่ย นะเยอะมากเลยแล้วก็ในลำดับต่อไปในชีวิตประจำวันนักเรียนก็ต้องรู้จักธรรมชาติให้มากยิ่งขึ้น รู้จักสิ่งรอบตัวไหม รู้จักธรรมชาติที่อยู่รอบตัวไหมคะ รู้ รู้จักการใช้พลังงานไหม รู้หรือไม่รู้ รู้ เอาแล้วนะ ตรงนี้นะฝากเด็กๆไว้ด้วยทีนี้วันนี้อยากจะเน้นนักเรียนหนึ่งเรื่อง อยากจะเน้นนักเรียนหนึ่งเรื่องในเรื่องของ ทบทวนเรื่องหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง นะที่นักเรียนบอกว่านำไปใช้ในชีวิตประจำวัน จริงหรือเปล่า จริงไหม จริง การใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงใช้เฉพาะชาวไร่ชาวนาชาวสวนใช่ไหม ไม่ใช่ใช้ได้กับทุกคนทุกระดับ คุณครูบอกว่าแค่นักเรียนเป็นนักเรียนนักเรียนก็ใช้ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงได้เอาไหนลองทบทวนนิดหนึ่งนักเรียนใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในชีวิตประจำวันของตัวเองนะคะต้องยกตัวอย่างของตัวเองโดยวิธีไหน โดยวิธีไหนวันนี้ทุกคนต้องพูดเอาละ คุณครูจะเริ่มจากด้านหลังให้ธรรมชาติ ด้านหลังขึ้นมา นักเรียนที่อยู่ปลายทางนะ นักเรียนที่อยู่ปลายทางเด็กๆวางไกลกังวลวันนี้คุณครูแจกกระดาษ A4 ไป1แผ่นนักเรียนเขียนข้อความลงไปเลยค่ะด้านบนใต้ชื่อว่านักเรียนใช้ชีวิตแบบเศรษฐกิจพอเพียงที่ปฏิบัติจริงในชีวิตประจำวันน่ะคือแบบไหนเอาเพียงหนึ่งข้อ เอาเพียงหนึ่งข้อ
ประหยัดน้ำ
ประหยัดน้ำ ประหยัดน้ำทำยังไงที่บ้านประหยัดน้ำทำยังไง ต้องยกตัวอย่างนะคะไม่ใช่ประหยัดน้ำประหยัดไฟประหยัดประหยัดอะไรไหมเนี่ย ต้องยกตัวอย่างได้ ประหยัดน้ำ
ไม่ใช่น้ำฟุ่มเฟือยครับ
ไม่ใช่น้ำฟุ่มเฟือย ใช้ยังไงไม่ฟุ่มเฟือย
ไม่เอาไปสาดเล่นนะครับ
โอ้ไม่เอาไปสาดเล่น เหรอ อ้าวไม่เอาไปสาดเล่นอ้าวดีมากแบบนั้นนะนักเรียนต้องแบบนั้น
ปลูกผักสวนครัวทานเองค่ะ
คะ
ปลูกผักสวนครัวทานเองค่ะ
ผักอะไร ปลูกตรงไหน
รอบรอบบ้านค่ะ
ปลูกผักอะไรคะ
ผักคะน้า
ผักคะน้าเก่งมากเลยปลูกผักคะน้า คุณครูปลูกได้แค่ผักบุ้ง เพราะมันขึ้นง่ายมากเลยผักคะน้าขึ้นยากไหม ขึ้นยากปลูกได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาต้นมาให้ดูด้วยนะ เอาคนข้างหน้า เร็วค่ะเร็วเตรียมรอไว้เลยยืนรอไว้เลย4 คนนั้นน่ะ
ประหยัดไฟครับ
ประหยัดไฟบอกวิธี เปิดไฟเมื่อไม่ใช้ ปิดตอนไหนที่บ้านปิดตอนไหน ที่บ้านมีไฟกี่ดวง มี5ดวงเปิดกี่ดวง เปิด3ดวงดวงไหนที่ไม่เปิด ดวงหลังบ้านไม่เปิดเลย ไม่ค่อยได้เปิดทำไมต้องปิด ไม่ค่อยได้ใช้ก็เลยปิดไว้ ต่อไป แบบไหน อะไรที่ไม่จำเป็นสำหรับหนู ของเล่น พูดมาให้หมดเลยค่ะยกตัวอย่างมาเลยไม่ต้องถามซ้ำ ปลูกอะไรละจ๊ะ ปลูกต้นปาล์ม ปาล์มเอาไปทำอะไรปาล์ม เป็นสวนเหรอคะ เป็นไร่เหรอ รู้จักปาล์มไหม เอาไปทำอะไร เอาไว้ดูเล่น เอาไว้ร่มเงา หรือทำประโยชน์อย่างอื่น ทำเป็นน้ำมันพืชมี1ต้น ใช่ไหมจะกะจะทำเองเลยใช่ไหม เปล่าเปล่าอ้าวต่อไป ไม่หลงกลครูนะเนี่ย ใช้จักรยานแทนรถ อ๋อจักรยานที่บ้านมีกี่คัน2 คันใครใช้บ้าง ผมกับน้อง อืม มีไหมจริงป่ะ ใครทำ ไม่ทำครูบอกว่าให้ใช้ในชีวิตจริงปฏิบัติได้จริง ยืนรอค่ะยืนรอเตรียมตั้งท่าไว้ ไม่ซื้อของแพงอะไรแพง เสื้อผ้าแพงๆไม่ใส่
คุณพ่อเลี้ยงปลาครับ
เลี้ยงปลาอะไรไว้คะ
เลี้ยงปลานิลครับ
ปลานิลตอนนี้โตยัง
ครับ โตแล้วครับ
ตัวแค่ไหน
ต้อง
เท่ามือเนี่ยเหรอ
ครับ
ปลานิลสีอะไร
สี ดำๆเงินๆครับ
สีดำๆนะไม่ใช่สีแดงนะปลานิลนะ
ครับ
เห็นไหมหลงกลเห็นไหมอ้าวเก่งเก่งมากอนุชา ปลูกมะละกอไว้ทำอะไร ส้มตำ ไป ไปรดต้นอะไร ต้นพริกพอดีพริกตายพอดีเลย <laughs> อะไรที่ไม่ต้องการ ไม่เคยซื้อนะ ซื้อน้อย เร็วๆเร็วๆทุกคนเขียนไว้นะคะของตัวเอง คะ เลี้ยงอะไรไว้กินเลี้ยงสุนัขไว้เหรอ เลี้ยงอะไร เลี้ยงอะไรคะ ที่บ้านนบเลี้ยงอะไร เลี้ยงปลา เหรอเลี้ยงปลาอะไรปลาหางนกยูง เอาไว้กินได้เหรอ เอาไว้เป็นเพื่อนเล่นสวยงามใช่ไหม อารมณ์จะได้ดีๆยิ้มทั้งวัน นะ ยอมบ้าง อะไรนะ เดี๋ยวพูดใหม่พูดใหม่พูดใหม่พูดผิดพูดผิดเอาใหม่ใช้ถุงอะไรคะ เอาไหมเอาไม้ติดปากหน่อย ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก คนต่อมา ซื้อของที่จำเป็นอะไรจำเป็นสำหรับเรา นักเรียนถือไม้ชิดปากเลยคุณครูไม่ได้ยิน อาหารเยอะๆหน่อยนะเพราะมันผอมไป นะเอาต่อไปสุพนัท เอาพูดเลยคุณครูได้ยิน อะไรนะ เอามาใช้ใหม่ใช่ไหม ไป ซื้อของที่จำเป็น ซื้ออะไรที่จำเป็นสำหรับเรา ฮะ ปากกาดินสออะไรอย่างนี้อ้าวนั่งลงปรบมือให้เพื่อนหน่อย คิดว่าพอได้บ้างนะคะพอได้บ้างทีนี้อยากจะทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงที่นักเรียนปฏิบัติเมื่อกี้นี้นักเรียนลองดูนะคะที่คุณครูบอกว่าเราจะต้องปฏิบัติให้ตรงกับ3ห่วง2เงื่อนไขซึ่งคุณครูเน้น ไม่ว่านักเรียนจะทำอะไรก็ตามจะอ่านหนังสือจะทานข้าวจะซื้อของหรือจะทำภารกิจอะไรก็ตามนักเรียนต้องดูในเรื่องของ3ห่วง2เงื่อนไขให้มันเข้ากัน อย่างเช่นเวลานักเรียนอ่านหนังสือ นักเรียนจะสอบแล้วตั้งหน้าตั้งตาอ่าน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 จนตีหนึ่งตีสองนักเรียนคิดว่าเศรษฐกิจพอเพียงไหม ไม่ใช้หลักพอเพียงเพราะว่าถ้าเกิดนักเรียนอ่านตีหนึ่งตีสองเนี่ยมันไม่พอประมาณมันไม่พอดีแล้วมันทำไมคะ มันเกินกว่าเหตุตื่นเช้าขึ้นมาตาก็กลายเป็นหมีแพนด้าใช่ป่ะแต่ถ้าจะให้พอเพียงนักเรียนต้องทำไมคะเวลาเรียนนักเรียนต้องทบทวนอ่านกลับไปบ้านอ่านทำกันบ้านแล้วก็อ่านทำกันบ้านแล้วก็อ่านสะสมเอาไว้ความรู้มันสะสมไว้มันไม่ได้มาแป๊บๆเดียวแค่นักเรียนอ่านตีหนึ่งตีสอง นะอันนี้คือในเรื่องของพอเพียงหรือในเรื่องของเสื้อผ้าการซื้อของใช้ นักเรียนจะทำอะไรก็ตามต้องพอประมาณมีราคาพอเหมาะพอสมกับฐานะของเรา อย่างฐานะของจิรพัฒน์อาจจะซื้อ โน้ตบุ๊กราคาสูงสุดเลยเอาไปเลย 40,000 บาท นะเพราะว่าเขาร่ำรวย แค่นี้เขาเรียกว่าอะไรนะ จิบจิบใช่ไหมส่วนเราเอาแค่หมื่นกว่าบาทก็พอ เพราะนั้นความพอเพียงของแต่ละคนมันจะไม่เท่ากันมันจะไม่เหมือนกันแต่ให้ดูที่เข้าเงื่อนไขตรงนี้แค่นั้นเองว่าเราพอประมาณกับฐานะมีเหตุผลในการซื้อ ใช่ไหมเอ่ยมีเหตุผลในการซื้อเหตุผลของนักเรียนจะตามใจตัวเองไม่ได้จะทำเพราะอยากได้อยากซื้อเพราะอยากได้อยากซื้อเพราะสวยงามอยากซื้อเพราะต้องการเอาไปใส่ตู้โชว์ไว้เยอะๆ อันนี้ไม่ใช่แล้วไม่มีเหตุผลใช่หรือเปล่า หรือภูมิคุ้มกันสิ่งที่เราทำหรือสิ่งที่เราได้ มันส่งผลอะไรมันให้ความปลอดภัยมันให้ความเชื่อมั่นกับเราหรือเปล่าในเรื่องของภูมิคุ้มกัน นะนักเรียนอ่านหนังสือเยอะไป ภูมิคุ้มกันเนี่ยเวลาอ่านนักเรียนคิดว่าอ่านเยอะๆแล้วเนี่ยมันจะจำได้ไหม โอ้สับสนปนอลหม่านอยู่ในสมองเพราะมันไม่ค่อยได้เรียงเข้าไปเพราะนั้นภูมิคุ้มกันก็ไม่ดีแล้ว เพราะนั้นจะทำอะไรก็ตามสามห่วงตรงนี้ให้เข้าพอเหมาะพอดีกันให้หมดเลยให้เกี่ยวเนื่องจะขาดสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่ได้ นะห่วงสามห่วงถึงต้องเกี่ยวกันแล้วก็เกยเกยกันไว้ ถ้าไม่มีเหตุผลขึ้นมาเมื่อไหร่มันก็ไม่ใช่เศรษฐกิจพอเพียง เข้าใจไหมคะทีนี้สิ่งที่จะช่วยเงื่อนไขข้างล่างสองอันคือเงื่อนไขความรู้กับคุณธรรมทำอะไรก็ตามเราต้องรู้แท้รู้จริงรู้ลึกๆรู้ให้ถ่องแท้จะซื้ออะไรจะทำกิจกรรมอะไรจะเลี้ยงปลายังไม่รู้เลยปลาหางนกยูงเนี่ยมันทานไม่ได้ ต้องเลี้ยงปลานิลต้องเลี้ยงปลาอะไร เลี้ยงปลานิลเลี้ยงปลาทับทิมอย่างนี้ใช่ไหมทานได้เพราะจะเอาเป็นอาหาร แต่จะเลี้ยงปลาอะไรนะหางนกยูงมาไว้ทำปลาตัวเล็กเหรอ ไม่ใช่ไม่ใช่ใช่ไหมแสดงว่าไม่มีความรู้เรื่องนี้ก็จะขาดไปเพราะนั้นความรู้เป็นสิ่งสำคัญอีกช่องหนึ่งที่คุณครูบังอยู่เนี่ยก็คือช่องคุณธรรมคุณธรรมความซื่อสัตย์ความขยันเนี่ยมันต้องมามันต้องมี นะเพราะนั้นเราฝึกได้ไหมครับความซื่อสัตย์ ความซื่อสัตย์ฝึกได้ไหม ได้หรือไม่ได้ เมื่อวานนี้คุณครูเดินตามหลังนักเรียนมาห้องออกอากาศเสียงประตูชั้นป.5 ปิดดังปั้ง คุณครูเดินเข้ามาใครทำประตูปิดเสียงดัง ทุกคนเงียบกริบ ไม่มีใครยอมรับแสดงว่านักเรียนมีความซื่อสัตย์หรือเปล่า ไม่มีนักเรียนครูจะบอกไว้นะสิ่งเหล่านี้มันจะสะสมนะถ้าเราปกปิดไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเราก็จะเป็นคนที่ไม่ซื่อสัตย์เพราะครั้งนี้ปิดแล้วไม่ยอมรับแล้วตัวรอดได้ คราวหน้าพอเกิดเหตุการณ์คล้ายนี้เราก็เงียบอีก ใช่ไหม เราก็เอาตัวรอดอีกแล้ว แต่นักเรียนอย่าลืมนะเวลาเราทำผิดเขาบอกว่าทำผิดความลับไม่มีในโลกตรงนี้มีกล้องวงจรปิดตัวเบิ้ลเริ่มเลย มองเห็นหมดเลยนักเรียนเรารู้ได้มันมีหลักฐานเพราะนั้นอย่าฝึกเอาไว้การปกปิดเนี่ยมันไม่เหมาะนะ เอาละอันนี้อยากจะให้นักเรียนได้ทบทวนเกี่ยวกับเรื่อง ปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงถ้าเราทำได้หมด3ห่วง2เงื่อนไขข้างล่างนำไปสู่ความยั่งยืนในเรื่องของสังคมในเรื่องของเศรษฐกิจทุกอย่างก็จะดีก็จะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเอาละทีนี้เรื่องนี้ไม่ได้มีเรื่องเดียวลองทบทวนจากแบบทดสอบก็แล้วกัน